ฮัลโหล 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 สวัสดีค่ะ น้ำเหนือ for Girls นั่นเองค่ะ และวันนี้นะคะ เราจะมารีวิวเครื่องสำอางตัวนี้นั่นเองค่ะ เป็น Etude นะคะที่ combine กับ HERSHEY's นั่นเอง จริงๆ แล้วรสนี้นะคะ เป็นรสโปรดของเหนือเลย ซึ่งเหนือก็ยังไม่ได้ลองเลยค่ะ ดังนั้นวันนี้เราจะมาลองพร้อมกันเลย เอาแล้วนะคะ 1 2 3อุ้ย ไม่กิน ไม่ได้กิน ออกมาแล้วค่ะเขาทำออกมา 2 แพ็กเกจด้วยกันนะคะ ก็คือเป็นตัว Dark กับ Cookie and Cream ตัวนี้นะคะ ซึ่งในคอลเลกชัน Hershey เนี่ย นอกจาก Eyeshadow แล้วนะคะ เขาก็มีเป็นลิปสติก แล้วก็มีแปรง เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันค่ะ เขาก็จะมีทั้งแบบ matte แล้วก็มี glitter นะคะ เริ่มจากสีแรก Hush Hershey นั่นเองนะคะ ก็จะเป็น glitter สี copper นะคะ ก็จะสีออกมาอ่อนๆ ต่อมานะคะอู้ชัดอยู่นะ อันนี้ my favorite chocolate นะคะ ก็จะสีออกเป็นแบบโกโก้เล็กๆน้อย Lucky Cookie ค่ะ และสีที่เหนือสนใจมากที่สุดนั่นเองนะคะ นั่นก็คือ Cookie and Cream เขาก็จะเป็นเหมือนกับไฮไลท์สีขาวนั่นเองนะคะ และก็สีสุดท้ายค่ะปึ๊บเป็นสีออกแนวโทนอิฐนะคะ ใครนะคะที่จะ save สีเอาไว้ cap ไว้เลยค่ะ เอาละค่ะ เราไปลองกันเลยค่ะ สีที่เหนือชอบมากที่สุดนะคะนั่นก็คือสีนี้นะคะ เนื้อเขานะคะจะเหมือนกับดินน้ำมันนั่นเองนะคะ เวลาที่เราจิ้มไปเนี่ยเขาก็มีการขยับตัว ซึ่งก็จะอยู่ที่กลางตาของเหนือนั่นเอง เขาเนี่ยเป็น pigment นะคะ แบบที่สามารถใช้ได้ทุกวันนะคะกำลังสบายๆเนื้อไม่หนาไม่แน่นจนเกินไปถามว่า palette นี้เหมาะกับใครนะคะ ก็จะเหมาะกับคนที่แต่งหน้าทุกๆวันและต้องการความสุภาพสีเป็นธรรมชาตินะคะ ก็สามารถเลือกใช้ตัวนี้ได้เลย และถามว่าเหนือแนะนำไหมนะคะ เหนือก็จะแนะนำค่ะ เพราะว่าราคาเนี่ยน่ารักนะคะ และแพ็กเกจเองเนี่ยก็น่ารักเช่นเดียวกันค่ะ ใครนะคะที่อยากได้เนี่ยเหนือไม่แน่ใจนะว่าเขาจะยังมีของอยู่หรือเปล่า แต่ว่าสามารถไปดูได้ที่อีทูดี้ทุกสาขาเลยค่ะ ใครนะคะที่อยากให้เหนือรีวิวเครื่องสำอางชิ้นไหนอีกคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนละบ๊ายบาย กดไลค์กดแชร์ด้วยนะ